왜 친구랑 안 나요? 학교는 어딘데요? 하나도 맞아드는 게 없어. 왜 익숙한 건가요? 잠깐이
คุณผู้ชมคะแหมวันนี้นะคะ เราก็ได้ไปไขเคล็ดลับความงามของสาวจากแดนกิมจิไปแล้วว่าอะไรที่เป็นเคล็ดลับภายใต้ใบหน้าอันสวยใสของสาวๆที่เราเห็นตามดราม่าต่างๆนะคะ ตอนนี้สาวไทยก็สามารถผิวสวยไม่แพ้สาวเกาหลีแล้วค่ะ แต่แหมวันนี้ถ้าจะกลับเมืองไทยเลย ก็คงจะเร็วไปนิดนึงมาเลยต้องขออนุญาตนะคะ แวะมาที่นี่เลย ถนนคาราสุกิวนะคะ ซึ่งเป็นย่านที่ฮอตฮิตอินเทรนด์ที่สุดสำหรับเหล่าสาวเซเลบดาราไฮโซเกาหลี ไม่ใช่เกาหลีเท่านั้นนะคะ ดาราเซเลบมูลเหล่าไฮโซเมืองไทยก็ชอบมาที่นี่เช่นเดียวกัน รวมทั้งเหล่าแฟชั่นดีไซเนอร์ของเมืองไทยด้วย ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าแฟชั่นแบบไหนกำลังอินเทรนด์แบบไหนกำลังจะเอา หรือว่าในปีหน้าแบบไหนกำลังจะกลับมาอีก คุณต้องมาที่ถนนสายนี้เลยนะคะ เพื่อมาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นของเอเชียที่ถนนคาราซุกิแห่งนี้ เอาเป็นว่าตอนนี้แหวนขออนุญาตไปเดินช้อปปิ้งเกาะติดเทรนด์ก่อนนะคะคุณผู้ชม ถนนสายนี้อยู่ในเขตกังนัม มีร้านเก๋ๆของเหล่าแฟชั่นดีไซเนอร์เกาหลีมากมาย และยังมีร้านขนมกาแฟน่ารักน่ารักสไตล์ยุโรป รวมไปถึงอาร์ตแกลเลอรี่ นอกจากนี้ยังมีต้นแปะก๊วยเรียงรายตามสองข้างทาง ในฤดูใบไม้ร่วง จะเปลี่ยนเป็นสีทองทั้งถนน สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ
그래도 살아갈 만하잖아. It's okay. 다 그런 거잖아. It's alright. 두려울 건 없잖아. 살다 보면 실은 언제나 찾아오는 법. Oh, oh. 넌 fantastic, you're fantastic, my baby. 내게 이젠 솔직하게 말해줘. Fantastic, you're fantastic, my baby. 왜 이래? 멈추지 마, 어서 말.
ใครอยากจะมาเป็นเอ่อราชินีมินนะคะ หรือเป็นวังคูมาม่าเนี่ยก็มาอินซาดงก็จะมีร้านถ่ายภาพใส่ชุดวัฒนธรรมนะคะ ชุดฮันบกเยอะมากทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งเด็กเลย ก็มาเก็บภาพที่ระลึกกันได้ที่นี่นะคะ
영원한 건 절대 없어. 결국엔 넌 변했지. 이유도 없어. 진심이 없어. 사랑 같은 소리 따윈 집어쳐. 오늘 밤은 삐딱하게.
ย่านอินซาดงก็เป็นอีกย่านที่แหวนแนะนำเพราะว่าจะมีของฝากกระจุกกระจิกของที่ระลึกนะคะ แบบชุดฮันบกเอ้ยตุ๊กตาหมีใส่ฮันบกของเกาหลีเกาหลีทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะ ก็สามารถมาดูได้ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่มาเกาหลีสามสิบรอบแล้วบอกแหวนก็ก็นานๆมาทีละกัน <laughs> พาคนมาเที่ยวอะไรอย่างงี้ เพราะว่าไม่มีอะไรให้ซื้อแล้ว ไปเดินเล่นกันต่อเลยนะคะ
I want your healing. I want your healing. Ooh.
모두 다 똑같아. 너무 기대했나 봐. 세상에 믿을 사람 하나 없어. I want your healing.
ไหนๆวันนี้เราก็มาถึงอินซาดงแล้ว แหวนขอพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารต้นตำรับชาววังของเกาหลีกันค่ะ มาถึงย่านวัฒนธรรมอย่างอินซาดงทั้งที วันนี้แหวนเลยต้องขอพาคุณผู้ชม ไปชิมอาหารชาววังเกาหลี ที่มาในสไตล์โมเดิร์นฟิวชั่น นั่นก็คือร้านชีวาแดม ซึ่งร้านนี้มีความโดดเด่นที่แตกต่างจากร้านอื่นๆ ในเรื่องของแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์อาหาร ที่ได้มาจากบทกลอน วรรณคดี และงานศิลปะโบราณต่างๆของเกาหลี ออกมาเป็นรูปลักษณ์การตกแต่งที่สวยงามประหนึ่งผลงานศิลปะ และเต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องราว ที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมของชาวเกาหลีที่ไม่เหมือนใคร ดูสิคะ แต่ละเมนูน่าทานสุดๆเลยทีเดียวค่ะ
I want your healing.
วันนี้เวลาของรายการว้าวแหวนก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ได้วันอาทิตย์หน้าเวลาบ่ายโมงครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
했나 봐. 세상이.